มาจ้า วันนี้นะคะดิชาก็จะพามาเลาะเอาบรรยากาศชิลๆข้างริมหนองน้ำอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็มาเดินเล่นมากินลมมาชมวิว แล้วก็มาชมบรรยากาศข้างหนองน้ำนะคะ มาชมทีแรกว่าจะลงไปปั่นจักรยาน แต่ก็ไม่กล้านะคะ ว่าจะลงน้ำก็ไม่กล้านะคะ มุมนี้จะเห็นอะไรไหมนะคะ โอ้มันสะท้อนหรืออย่างไรนะคะ มองไม่เห็นบรรยากาศตรงน้ำเลยนะคะนิชาก็โอ้นะคะค่อนข้างที่จะไม่เห็นน้ำนะคะ เห็นอยู่มุมเล็กๆ นี่ก็คือหนองน้ำอีกมุมหนึ่งนะคะนะคะ เดี๋ยวดูสิคะว่าเราจะให้ชมได้ใกล้ๆไหมปั่นปั่นจักรยานน้ำค่ะ เขามาปั่นจักรยานน้ำนี่ก็เป็นบรรยากาศหนองน้ำหนองน้ำที่อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ที่เห็นใกล้ๆเป็นจุดมุมๆนั้นก็คือเขาปั่นจักรยานน้ำกันนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แดดเปรี้ยงนะคะ แต่ว่าดิฉันถ่ายอยู่ในร่มพอถ่ายอยู่ในร่มก็จะประมาณนี้นะคะนี่นะคะ ก็นู่นไกลๆนู้นนะคะ มีเป็ดมีปั่นจักรยานมีอะไรต่างๆนะคะ ปั่นจักรยานน้ำนะคะ ดูที่จุดดำๆนั่นก็คือเขาปั่นจักรยานน้ำกันนะคะชาไม่ได้ลงนะคะ เอาบรรยากาศชิลๆเนาะค่ะเนาะบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ มาเลาะนะคะ มาเลาะบรรยากาศ มากินลมมาชมวิว มาเลาะบรรยากาศ นานๆเข้าเมืองนะคะ ก็มา เลาะบรรยากาศนะคะ ถ้าได้มาก็จะมาที่นี่แหละค่ะ ช่วงที่รอเวลาไม่ว่าจะมาทำอะไรก็จะมารอเวลาที่นี่นะคะ ก็พามาชมนะคะนี่ต้นสนสนสมัยก่อนปลูกเยอะแยะนะคะ ที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ก็มีอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะสนตรงนี้เอามาตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสก็สวยงามนะคะ ต้นคริสต์มาสจะมาถึงแล้ว ถ้าเอาอ่าอุปกรณ์คริสต์มาสมาตัดแต่งมาจัดแต่งตรงต้นสนนี้ก็คงจะสวยงามน่าดูนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ่ายย้อนตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นนะคะ น้องเขาปั่นจักรยานน้ำอยากให้เห็นนะคะ แต่ว่าอ่าถ่ายแล้วมันย้อนนะคะ ย้อนก็มองไม่เห็นนะคะ จักรยานน้ำก็มาแล้วนะคะเขาก็จะปั่นจักรยานน้ำนะคะ แต่ว่านิชาไม่สะดวก นี่เป็นต้นสนนะคะ มองไกลๆเห็นบรรยากาศไหมคะนู่นเห็นไหมคะ มีโคมไฟมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ มีโคมไฟมีอะไรเยอะแยะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินกันต่อจะพาไปเดิน ชม ที่นี่บรรยากาศดีร่มรื่น อ่า โอโซน ออกซิเจน กลางเมืองศรีสะเกษนะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่จัดต่างๆมากมาย แล้วก็ให้ความสุข หลายมุมค่ะวันนี้นะคะ หลายมุม นี่เห็นไหมคะ โลกสีเขียวก็มีบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาชมต้นไม้เลื้อยนะคะ ต้นไม้เลื้อยที่สวยงามนะคะ เขาก็จะเอามาปลูกตรงบริเวณต้นฉำฉาบ้านนิชาเรียกต้นฉำฉานะคะนะคะ แล้วก็เอามาเลื้อยตรงนี้นะคะ ส่วนไม้เลื้อยนิชาจำชื่อไม่ได้ แต่เห็นว่าเขาสวยสดใสนะคะ นิชาก็เลยอยากที่จะเอามาให้ชมนะคะ อยากที่จะเอามาให้ชมนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ อยากให้ทุกๆคนได้เห็นพามาเลาะชมสวนสาธารณะนะคะ มุมต่างๆมากมาย เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมาเยอะแล้ว เราอยู่ในทุ่งนาก็มาแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาชมสวนสาธารณะนะคะ ได้เห็นโลกสีเขียวสบายตาสบายใจอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะนิชาชอบวิวชอบบรรยากาศชอบน้ำนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอ่ะจะชอบบรรยากาศแบบไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะจรรโลงและพาทุกๆคนไปชมได้นะคะ ส่วนนิชาเนี่ยชอบนะคะ ชอบบรรยากาศชอบพาทุกๆคนมาเดินชมวิว ตรงนี้ตอนค่ำคืนจะสวยงามมากๆนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ โลกสีเขียวสวยงามเสมอ แม้ว่าใครจะอยู่ใกล้ ความสุขก็จะตามมา